ปลาดาปลาดาส่องแสงมา
นึกถึงเรื่องหนุกไว้นึกถึงเรื่องหนุกไว้นึกถึงเรื่องหนุกไว้ ดาล่าอาให้เข้าไปหาได้แล้ว
เอาละไหนขอดูฟันหน่อยนะ
แฮมหนูเป็นพิรันย่าจอมโหดจากอเมซอน
และพิรันน่าก็เป็นปลาเหมือนของขวัญของเธอ
หนูได้ปลา
โอ้ยโถ่เอ้ยเจ้าปีก
ชาร์กเบด
เย่ปลาน้อยปลาน้อยปลาน้อย
อาลืมของขวัญอีกอันไว้ในรถนะ
จะเอานะ
อาไปเอาให้นะ
เขายังไม่ตาย
เขาไม่ตาย
เกิดอะไรขึ้นทำไมเขาต้องแกล้งตายอ่ะ
เขาจะได้ถูกทิ้งลงชักโครกไงและจะได้ออกกันจากที่นี่
เขาจะถูกชักโครก
ไอ้เปียกหัวแหลมดีนี่
โอ้ไม่อย่าทิ้งลงถังนะ
ลิโม่โถ
เฮ้ยเฮ้ยเขาพ่อพ่อเขาเรา
ไหนนีโม่เขาอยู่ไหน
หมอฟันหมอฟัน
เขาอยู่นั่นน่ะ
อะไรนะหมอฟันอะไรเหรอ ไอ้เจ้าเข้าไปเลย
ฉันเข้าไปไม่ได้อะ
โถ่เอ้ยต้องเข้าได้ ลุย
นั่นมัน เฮ้ย ระวังระวังระวัง อยู่นิ่ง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  อยู่นิ่ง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 ไว้ ค่อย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  เออนิ่ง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 นะไม่เป็นไรนะฉันไม่ทำอะไรแกหรอก
นีโม่
โอ้น่าสงสาร
ได้ตัวละ เฉยๆสิ
นีโม่
พ่อเหรอ
ออกไปเลย ห้ามเข้ามาอีกนะ
พ่อฮะ ปลาน้อย ปลาน้อยตื่นแล้วตื่นสิ
โอ้ยา
เร็วขึ้นบนยอดเขาวานฮอกคารุกิ
ทำไมไม่ยอมตื่นล่ะ
เร็วสิ
รถ วงแหวนเพลิง
ปลาน้อย เอาออกมา
ตายละสัตว์พวกนี้บ้ากันไปหมดแล้ว
เอาออกมา
ช่วยเบิร์ดกระโหลกสักทีสิ
ไปกิวไป
อยู่ในผมหนู กิว
ชาร์กเบด ฝากหวัดดี พ่อนายด้วยนะ ไปหาพ่อ
โอ้ย ฮะ
เขาหนีได้
ดีใจจังเลยเขาคงไปโลดแล้วนะเกล
หายห่วงได้ท่อน้ำทิ้งต่อลงทะเลทั้งนั้นแหละ